สวัสดีค่ะ แบมบี้ทีมงานจาก Coway Thailand ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแบมในงานสถาปนิก 65 ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ Coway ของเราค่ะ ก็ได้ยกทัพเครื่องกรองน้ำและเครื่องฟอกอากาศ มาจัดบูธภายใต้แนวคิด We innovate for your better life ค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมสัมผัสวัฒนธรรมใหม่ของการดื่มน้ำที่บูธหมายเลข S408 หรือกิจไลน์ O40 Challenger 3 Impact เมืองทองธานีค่ะ Coway ได้นำสินค้ารุ่นใดมาจัดแสดงโชว์กันบ้าง ตามแบมเข้ามาภายในงานกันได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ก่อนที่เราจะไปเจอบูธกิจกรรมใหญ่นะคะ ต้องบอกว่า Coway ค่ะ เขาได้จัดมุมถ่ายรูปไว้ทั้งหมด 4 มุมด้วยกันภายในงานสถาปนิก 65 ค่ะ ผู้ร่วมงานท่านใดที่มาภายในงานนี้ อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปสวยๆกันได้นะคะ กับบูธของ Coway ของเรานะ รับรองว่าได้รูปสวยๆกลับบ้านแน่นอนค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่กับโซนแรกกันแล้วนะคะ โซนนี้ค่ะเป็นเครื่องกรองน้ำจาก Coway นะคะ วันนี้มีมาโชว์ทั้งหมด 6 รุ่นด้วยกัน แนะนำเลยนะคะ ตั้งแต่รุ่นแรกค่ะกับรุ่นนี้เลยนะคะ เจ้า Neo Plus นั่นเองค่ะ มีน้ำทั้งหมด 3 อุณหภูมิด้วยกัน น้ำร้อน น้ำเย็น และน้ำอุณหภูมิห้องค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ รุ่นต่อมาค่ะต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Coway ค่ะ นั่นก็คือเกรซี่นะคะสำหรับคุณสมบัติที่โดดเด่นของเขาค่ะ ตัวนี้มีน้ำทั้งหมด 8 อุณหภูมิด้วยกันนะคะ ซึ่งน้ำร้อนเนี่ยสามารถปรับได้นะคะ ตั้งแต่ 40 องศานะคะ ไปจนถึง 90 องศากันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีน้ำเย็น น้ำอุณหภูมิห้อง แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เขาจะมีแสง UV ฆ่าเชื้อเมื่อเรากดจ่ายน้ำด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นมากๆ ของเจ้าเกรซี่ค่ะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องกรองน้ำรุ่นที่ใหญ่ที่สุดที่แบบทาง Coway ได้นำมาจัดแสดงโชว์นะคะ นั่นก็คือรุ่นคอนั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับออฟฟิศนะคะ หรือว่าสำนักงานต่างๆ ใช้ได้แบบทั้งออฟฟิศเลยนะคะ รุ่นที่ 4 นะคะ เหมาะมากๆสำหรับใครที่เป็นสายมินิมอลนะคะ ชอบความแบบน่ารักแล้วก็เขามีสีที่สวยด้วยนะสำหรับเจ้าซินนามอนตัวนี้ค่ะ ความโดดเด่นของเขาคือสามารถรองรับภาชนะได้แบบทุกแบบเลยรุ่นที่ 5 ค่ะ กับในส่วนของเครื่องกรองน้ำ G1 ค่ะสำหรับเครื่องกรองน้ำ G1 ต้องบอกว่าคุณสมบัติของเขาเป็นรุ่นที่เล็กที่สุดที่ Coway มีแล้วนะคะกับเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้ เครื่องกรองน้ำรุ่นวิลลาเอ็มค่ะ มีน้ำทั้งหมด 4 อุณหภูมิด้วยกัน น้ำอุ่น น้ำร้อน น้ำเย็น และน้ำอุณหภูมิห้องค่ะ และภายในงาน Coway ยังมีจุดบริการทดสอบรสชาติน้ำไว้บริการให้กับทุกท่านอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ เครื่องฟอกอากาศของทาง Coway นะคะ เราได้นำมาจัดแสดงทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันค่ะสำหรับรุ่นแรกรุ่นนี้เลยนะคะกับใจแอนนั่นเองค่ะ โอ้โหนะคะเครื่องใหญ่มากๆเลยค่ะสำหรับคุณสมบัติที่โดดเด่นของเขานะคะคือสามารถใช้ได้ในพื้นที่ 97.1 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับห้องประชุมนะคะ ห้องสัมมนาหรือว่าออฟฟิศต่างๆค่ะ ต่อมาค่ะ Horizon นะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดน่ารักมากๆนะคะ เป็นของตกแต่งบ้านก็ได้ด้วย และที่สำคัญคุณสมบัติที่โดดเด่นของเขาคือเราสามารถที่จะนำตัว Pre-filter นะคะถอดออกมาล้างทำความสะอาดเองได้ แล้วก็ใส่เก็บกลับเข้าไปแบบนี้ นี่เลยนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วแน่นอนค่ะ รุ่นต่อมาค่ะ เครื่องฟอกอากาศรุ่นคลาสสิกค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็คือเขาเหมาะกับพื้นที่นะคะอยู่ที่ประมาณ 33 ตารางเมตรค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะกับรุ่นนี้ค่ะ เจ้า Storm นั่นเองนะคะเขามีแรงลมนะคะที่แรงมากๆเลยสามารถปรับให้แบบใช้แทนพัดลมได้เลยทีเดียวนะคะถ้ายังมีอีกรุ่นหนึ่งค่ะ เป็นเครื่องฟอกอากาศอีกเช่นกันนะคะที่ดีไซน์เนี่ยสวยงามแล้วก็สะดุดตามากๆค่ะ กับนี่เลยนะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ ที่กำลังจะมีวางจำหน่ายในไทยเร็วๆนี้ สามารถติดตามได้กับ Coway Thailand ได้เลยค่ะ และภายในงานนี้ค่ะ เรายังมีจุดทดสอบประสิทธิภาพการฟอกอากาศด้วยค่ะ และสำหรับรุ่นที่กำลังทำการทดสอบอยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือรุ่นแพลตฟอร์ม 600 นั่นเอง ที่เรากำลังจะเปิดทำการจำหน่ายในเร็วๆนี้แล้ว สามารถฟอกอากาศได้ถึง 3 ทิศทางด้วยกัน และก็ยังมี 10 ไส้กรองค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่โซนสุดท้ายค่ะ หรือว่าโซน Body Care นั่นเองค่ะ และตอนนี้ข้างๆของแบมนะคะ นั่นก็คือสินค้าฝารองนั่งสุขภัณฑ์หรือว่าแบตเตอรี่บีเด้ค่ะ ติดตั้งง่ายไม่ต้องเดินปลั๊กไฟค่ะ เพียงแค่ใช้แบตเตอรี่ 2A 3 ก้อนเท่านั้นเองก็สามารถใช้งานได้แล้ว สะดวกสบายสุดๆสำหรับบ้านไหนที่ไม่มีปลั๊กไฟในห้องน้ำค่ะ และต่อมาค่ะกับรุ่นนี้นะคะ ฝารองนั่งสุขภัณฑ์รุ่นฟอนทาน่าค่ะ เขามีรีโมทนี่ไว้ควบคุมการใช้งานได้ด้วยนะคะ สามารถควบคุมระยะไกลได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังสามารถปรับอุณหภูมิของฝารองนั่งได้ ยังมีตัว microfilter กรองน้ำเข้ามาก่อนที่จะใช้งานทุกครั้งค่ะทำให้คุณมั่นใจในความสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดภายในบูธของ Coway ในงานสถาปนิก 65 ค่ะ ภายใต้คอนเซปต์ We innovate for your better life และวันนี้ดิฉัน แบมบี้บุญยนุชจาก Coway Thailand ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ พบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้า อย่าลืมมาร่วมชมงานกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย